สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้พามารีวิวที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ ด้านหน้าด้านหน้า ติดถนนลาดยางนะครับมีไฟ มีไฟผ่านนะครับ แนวเขตนะครับแนวเขตก็จาก เสาปูนต้นนี้นะครับ นี่มีหมุดเรียบร้อยมีหมุดเรียบร้อยนะครับ ก็ไปชนนู้นนะฮะเสาไฟต้นนั้น เสาไฟสองต้นที่เคียงกันนะครับ ติดถนนลาดยาง หน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรนะสี่สิบเมตรนะครับ พิกัดตรงนี้ก็อยู่ ทับกวาง อยู่ทับกวางแก่งคอยสระบุรีนะครับ หน้ากว้างสี่สิบเมตรนะแต่ที่จะไปบานข้างในฮะ ที่มีแนวรั้ว แนวรั้วชัดเจนนะแนวรั้วที่ วางแนวไว้นะครับ ในแปลงก็มี มีบ้านคน เหมือนเป็นอ่าเป็นเหมือนบ้านคนก็เป็นคนที่ก็ดูแลแปลงไว้ให้นะครับ ก็ที่เข้าหน้ากว้างประมาณสี่สิบ เมตรสี่สิบเมตรนะครับก็ยาวไปข้างหลัง ข้างหลังท่านจะเห็น ชนเขานะครับชนเขา ชนเขานะครับที่จะ บานไปข้างหลังจำนวน เนื้อที่ยี่สิบสามไร่นะครับยี่สิบสามไร่ ยี่สิบสามไร่ หลักฐานก็คือ นสสามกนสสามกนะครับนสามกก็หมายความว่าท่าน สามารถมาออกโฉนดได้เลยนะครับออกโฉนดได้เลย เจ้าของ แจ้งมาไร่ละหกแสนนะครับไร่ละหกแสนหกแสนบาทนะครับ ยี่สิบสามไร่นะครับยี่สิบสามไร่ โซนแถวนี้ก็จะเป็นที่ ติดเขาติดเขานะครับติดเขาทำรีสอร์ททำอะไรได้เลยยี่สิบสามไร่ ยี่สิบสามไร่นะครับนสสามกพิกัดก็ ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยสระบุรี ถ้ามาจากกรุงเทพก็พิกัดตรงนี้หันหน้าไปทาง วิ่ง ถนน มิตรภาพ หันหน้าไปทางโคราชนะฮะ แปลงที่ดินนี้จะอยู่ ด้านขวามือของท่านนะครับฝั่งเดียวกับ เทศบาลตำบลทับกวางห่างถนนมิตรภาพประมาณ สามกิโลสามโลสามถึงสี่กิโล นะครับ การคมนาคมสะดวกวิ่งผ่านถนนลาดยาง มาถึงแปลงได้เลยมาถึงแปลงได้เลยนะครับ ก็ท่านใดที่หาที่ด้านหลังเป็นวิวเขานะครับวิวเขา ก็แปลงนี้เลยนะเหมาะเลยนะครับ ตรงที่ เขาดูแลให้เขาก็จะเลี้ยงวัวเป็นคอกวงคอกวัวก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ซื้อขายเขาก็จะ ออกไปอยู่ที่อื่นนะครับออกไปอยู่ที่อื่นนะครับ อีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างนะครับสนใจก็ทักทายมาใต้คลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ สำหรับท่านที่หาชายเขาชายเขานะครับ ที่เห็น ด้านหลังก็เป็นหมอกครับเป็นหมอกช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับหน้าหนาว หมอกนะครับ ขนาดผมรีวิวตอนนี้ช่วงเที่ยง เที่ยงวันหยุดนะเที่ยงวันหยุดก็ยังมีหมอกอยู่นะครับ เป็นที่สูงนะตรงนี้นะครับ แต่ระบบ น้ำท่าดีนะน้ำท่าดีไม่กันดารนะครับ อีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างนะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ